ถ้าคุณครูอยากส่งแบบทดสอบออนไลน์ไปให้นักเรียนทำแล้วเก็บคะแนนแยกเป็นรายห้อง เพื่อความสะดวกในการตรวจ คลิปนี้มีวิธีการง่ายๆมาฝากนะครับ เก็บผลคะแนนของนักเรียนแยกเป็นรายห้องง่ายๆ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้ครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่คือ episode ที่ สี่ หรือตอนที่ สี่ ในเว็บไซต์ Testmoz นั่นเองนะครับผม ในตอนนี้นะครับเห็นคุณครูหลายๆท่านเริ่มสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ
Okay.
แล้วก็มีคุณครูนะครับ บางท่านนะครับอาจจะมากกว่าหนึ่งท่านด้วยซ้ำได้นำเว็บไซต์ Testmoz ไปใช้จริงกันแล้ว แล้วก็มี feedback บอกมาว่าเยี่ยมมากนะครับ ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องที่เป็นประโยชน์และสำคัญมากๆนะครับ จริงๆแล้วก็มี สองถึงสาม เรื่องแหละ แต่มีเรื่องหลักๆก็คือการเก็บผลคะแนนของนักเรียนแยกเป็นรายห้องด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ทุกท่านทำตามได้อยู่ละ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่หนึ่งกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่จะเก็บแยกเป็นรายห้องได้เนี่ย ทุกท่านต้องมีต้นฉบับก่อนนะครับ หนึ่งอัน หลังจากนั้นก็ให้มาอยู่ที่หน้าของ Dashboard หรือว่าเมนู Dashboard ตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม จริงๆแล้วนะครับเราสามารถที่จะเก็บผลคะแนนแยกเป็นรายห้องได้ ตั้งแต่ทำข้อที่สามเสร็จนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ด้านล่างนะครับ ทุกท่านจะเห็นคำว่า Test Utility นะครับ Test Utility ซึ่งนะครับด้านซ้ายมือสุดจะเห็นคำว่า Clone นะครับ Cloning นะครับ หรือว่าการทำซ้ำ Create a duplicate copy of this test นะครับ ก็คือการทำซ้ำแบบทดสอบอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นนะครับก็จะมีนะครับว่าคุณแน่ใจหรือเปล่าที่คุณต้องการจะ cloning หรือว่าทำซ้ำแบบทดสอบอันนี้นะครับ การที่คุณทำซ้ำแบบทดสอบอันนี้จะเป็นการสร้างลิงก์หรือสร้าง ยู อาร์ แอล ขึ้นมาใหม่นะ คุณต้องการทำหรือเปล่านะครับ เราก็จะกดไปที่คำว่า clone test หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ก็คือการ cloning เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมจะลองเปิดลิงก์นี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่าลิงก์ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเขียนว่า clone of แล้วตามด้วยชื่อแบบทดสอบเดิมนะครับ แล้วก็ dashboard ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนชื่อได้ยังไงนะครับ เราก็จะกดไปที่ setting ครับ อ่า กดไปที่ setting นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นนะครับ อย่างเช่นผมลองปรับเป็นมห้าทับหนึ่งนะครับ แล้วอาจจะเปลี่ยนสีด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กด save เมื่อกด save เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่ปุ่ม Publish นะครับ แล้วกด Publish อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับเราจะคัดลอกเอาไว้นะครับ ให้สำหรับม ห้าทับหนึ่ง ครับแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นของม ห้าทับหนึ่งผมก็จะ ทำการ คัดลอกไว้ใน Padlet นะครับอ่าลองเปิดดูนะครับ อันนี้เป็นของม ห้าทับหนึ่งนะครับ ผมก็จะขออนุญาตลองเป็นนักเรียนสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็กด start หลังจากนั้นนะครับเราจะลองมาทำแบบทดสอบไปพร้อมกันนะครับ อาจจะ มีถูกมีผิดด้วยนะครับ ปนๆกันนะครับ ผมขออนุญาตทำนะครับ โอเคแล้วกดส่ง อ่าอันนี้ได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลับมาที่ในฝั่งของคุณครูครับ ลองกดไปดู Result นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นเข้ามาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ยนะครับออนไลน์อยู่ด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ เราลองมาทำซ้ำอีกสักอันหนึ่งนะครับ เป็นม ห้าทับสองนะครับ ผมก็จะมาที่ต้นฉบับ แล้วหลังจากนั้นกดเหมือนเดิมนะครับ โคนนะครับ กด clone test อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เปิดลิงก์ขึ้นมาใหม่ อันนี้เราก็จะไปที่ setting นะครับทำการเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นนะครับม ห้าทับสองอ่าเลือกเป็นสีแดง แล้วกด นะครับอ่าอันนี้ผมจะลองจับเวลาด้วยกันแล้วกันนะครับ ลองสักสิบนาที กด save นะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วครับ ห้ามลืมเลยนะครับ กด publish นะครับปึ๊บ ก็จะได้ลิงก์ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะใช้สำหรับม ห้าทับสอง โอเคนะครับ อ่าทีนี้เราลองเปิดดูนะครับ ของม ห้าทับสองเปิด อ่า ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นม ห้าทับสองละ อันนี้ผมจะลองใส่ชื่อนะครับ แล้วกด start ขออนุญาตลองทำนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเกิดจับเวลานะครับ จะเห็นว่า ตัว loading เนี่ยมันทำงานตลอดเวลา แล้วก็ด้านล่างจะมีขึ้นแจ้งเตือนด้วยนะครับว่า เวลาเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดนำเมาส์ไปวางก็จะเห็นใน ระดับของวินาทีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้จะเห็นแค่นาทีอย่างเดียวนะครับ กด submit นะครับ โอเค อันนี้ได้คะแนนเต็มนะครับ ทีนี้กลับมาฝั่งของคุณครูนะครับ เป็นม ห้าทับสองนะ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าขึ้นเป็นร้อยคะแนนเต็มนะครับ นี่แหละครับคือวิธีการในการโคลนนิ่งหรือทำซ้ำ แบบทดสอบเพื่อแยกเป็นชั้นเรียนนะครับ เวลาเก็บผลคะแนนก็จะได้แยกกันแบบนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณครูจะลืมไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือในฐานะที่เป็น แอดมินนะครับ จะต้องกดคัดลอกตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ในฝั่งของคุณครู นะครับ ในฝั่งของคุณครูจะต้องกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิด ไม่คัดลอกไว้นะครับ จะไม่สามารถที่จะเข้ามาดูได้ เพราะว่าด้านล่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะครับ ที่เขียนเป็นสั้นๆตรงนี้นะครับ ที่ไม่มีคำว่าแอดมินเนี่ยจะเป็นของนักเรียน แต่เวลาที่คุณครูต้องการเข้ามาจัดการ เข้ามาแก้ไขนะครับ เข้ามาตรวจงานจะต้องผ่านในส่วนของแอดมินนะครับ ซึ่งการทำซ้ำแบบนี้รหัสผ่านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลย ซึ่งจะง่ายต่อการเข้าถึงด้วยนะครับ กดอัปเดตนะครับผม และนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ต่อไปไปดูเรื่องที่สองกันครับ โอเคครับ เรื่องที่สองนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นประโยชน์มากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือการแชร์หรือการแบ่งปันนะครับ แบบทดสอบที่เราสร้างเนี่ยไปให้กับเพื่อนครูนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ จะอยู่ในส่วนของ Test Utility เหมือนเช่นเคยนะครับ ในเมนูที่สองที่เขียนว่าแชร์นะครับ Share a copy of this test นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง การแชร์มีสองแบบครับ หนึ่งคือ Share a copy คือการที่เราแชร์ไปแล้วนะครับ แต่ครูคนที่เราแชร์ไปให้เนี่ยจะได้สำเนาใหม่นะครับ สำเนาใหม่ของแบบทดสอบ คือไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับสำเนาเดิมของเรานะครับ อันที่สองคือ transfer นะครับ คือการโอนสิทธิ์นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าให้ครูท่านอื่น หรือครูที่เราแชร์ไปให้เนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของแบบทดสอบของเรา ซึ่งนะครับถ้าเกิดให้แนะนำนะครับ ถ้าเกิดให้แนะนำเนี่ยผมแนะนำให้เลือกอันที่หนึ่งจะดีกว่านะครับ ในส่วนของ share a copy of this test นะครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการใส่อีเมล address เข้าไปในส่วนของ enter the email นะครับ ในที่นี้ผมก็ใส่อีเมลเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดทุกท่านมีมากกว่าหนึ่งอีเมลนะครับ ที่ต้องการแชร์ไปให้ ก็ใส่คอมมาคั่นนะครับ ใส่คอมมาคั่น หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ กด submit and finish เลยครับ กดเลย ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ว่าอีเมลได้ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปเปิดดูที่กล่องจดหมายนะครับ ตอนนี้ผมจำลองตัวเองเป็นคุณครูอีกท่านหนึ่งที่ได้รับการแชร์มาให้นะครับ ผมก็จะเปิดนะครับ ก็จะเห็นแบบนี้แล้วกดเปิดลิงก์นะครับ อ่า ก็จะได้ขึ้นมาใหม่แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะใส่รหัสผ่านโดยการตั้งใหม่นะครับ ตั้งใหม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้สำเนาใหม่มาเพิ่มละ เราก็จะตั้งใหม่เลยนะครับ แล้วกด finish อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอดมินนะครับ สังเกตดูนะครับว่าแบบทดสอบที่เราได้ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า สังเกตนะครับว่าแบบทดสอบที่เราได้ขึ้นมาใหม่เนี่ย จะไม่เหมือนกับอันที่เราทำกันนะครับ ก่อนหน้านี้เลย เพราะ เป็นการทำสำเนาใหม่ ไม่ได้มายุ่งกับอันเดิมเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีสองเรื่องที่เป็นประโยชน์มาแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชื่อว่าสองเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากๆอย่างแน่นอน ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วยและที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเถอะนะครับ ใครที่มีหลายๆอีเมลก็สามารถที่จะกดติดตามหลายๆอีเมลด้วยนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ของ Teachdent Share ในการที่จะนำไปพัฒนาการสอนเปลี่ยนแปลงการสอนให้สนุกขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์และความสุขจากการมาดูคลิปนี้ บ๊ายบาย สวีดัส สวัสดีครับ